สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ มาดูค่ะ มาดูรถคันใหัม่นะคะ
สวัสดีคร บ สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่องยูทูบเสือพาไปนะครับ วันนี้พี่เสือก็มีเรื่องอยากจะมานะฮะ เล่าสู่กันฟังนะฮะถึงเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับผม
อืม ค่ะค่ะค่ะแม่ดาก็อยากฟังค่ะ
ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีนะผมซื้อรถคันนี้ให้พี่เสือนะฮะ
นี่นะคะ นี่นี่แม่ดาว่าแล้วว่าต้องเป็นของเสือแน่
นี่นะครับ เขาเรียกรถจักรยานไฟฟ้านะฮะ
ๆนี่นะคะ รถจักรยานไฟฟ้านะคะ
สีเขียว นะฮะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะก็ขอโอกาสนี้นะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้นด้วยนะครับผมที่
นี่นะคะนี่นะคะ ดูเสือ
ซื้อให้พี่เสือเนาะนะฮะพี่เสือได้ขับไปนู่นไปนี่นะฮะซื้อข้าวซื้อของนะฮะลาดตระเวนนะฮะเป็นหน่วยรปภบ้านลุงนะ
ค่ะ
<laughs> นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ พี่เสือถือว่าเรามาอยู่ตรงนี้เราคิดดีทำดีมาตลอดนะฮะท่านผู้ใหญ่ท่านนั้นก็คงจะมองเห็นในจุดนี้เนาะนะฮะก็เลยซื้อให้พี่เสือนะฮะ
ค่ะ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะฮะรวมทั้ง ต้องขอบพระคุณไปยังลุงพลป้าแตนด้วยนะผมถ้าไม่มีลุงพลป้าแตนก็ไม่พี่เสือก็คงไม่มาอยู่ตรงนี้เป็นยูทูบเบอร์อยู่ที่นี่นะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะฮะทั่วโลกนะฮะคือ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนไม่ได้มีแค่เฉพาะในประเทศไทยเนาะนะมีทั่วโลกจริงๆนะที่ให้การสนับสนุนในทุกๆอย่างให้การสนับสนุนพวกเราหลายๆช่องหลายๆอย่าง มากๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูรถพี่เสือกันใกล้ๆนะครับผม
อ่า ขับไปหรือยังคะ
ขับไปแล้ว
นี่นะคะ เสือลองขับให้ดูหน่อยสิ
นี่นะเป็นสีเขียวถูกใจนะฮะ
นี่เสือก็น่ารักนะคะ ท่านผู้ใหญ่ก็คงมองเห็นนะคะ ว่าเสือไม่มีรถนะคะ ก็เลย ใจดี ซื้อรถให้แม่ดาว่าอยู่ว่า
เอ๊ะมีเลขอะไรอยู่ไหมเนาะ
เป็นของเสือแน่ๆแม่ดาว่า
มีเลขอะไรไหมเนาะ คือรถมาส่งตอนประมาณกี่โมงนะแม่ดาบ่ายสองใช่ไหม
ดูสิดูดูดู ค่ะ
รถมาส่งตอนบ่ายสองคนก็ เห็นพี่เสือตอนนั้นซักผ้าอยู่นะครับก็เห็นคนไปถ่ายคลิปกันเยอะแยะเลยเอ๊ะว่ารถใครรถใครนะฮะ
ค่ะ ใช่
เพราะว่าตอนนั้นน่ะลงชื่อเป็นคนรับเป็นเป็นคุณพอลลี่นะครับผม
ค่ะคุณพอลลี่เนาะ
นะฮะ ส่งผ่านคุณพอลลี่ก็ต้องขอบคุณคุณพอลลี่ด้วยมากๆเช่นกันฮะ ที่เป็น ตัวกลางเป็นสะพานบุญให้นะผมนะฮะระหว่างผู้ใหญ่ใจดีครับมาถึงพี่เสือนะ
ที่แม่ดาเลงนะคือมีสองคนที่แม่ดาเลงนะ คือถ้าไม่ใช่เสือก็ต้องเป็นน้องแอนอ๋อแม่ดาเลงสองคนนี่แหละ
ครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยวพี่เสือจะลองขี่ดูให้ให้ทุกท่านได้ดูนะครับคือพยายามจะมองหาเลขนะฮะแต่มองไม่เห็นนะฮะ
ดีค่ะสวยค่ะ รถคันนี้ เหมาะเลยนะคะ
ไม่เห็นเลขนะไม่เห็นเลขนะฮะ
คือ ถ้าสมมุติว่า เราขี่ไปนี้แบตหมดเราก็ปั่นได้ค่ะ ออกกำลังกายด้วยนะคะ
ใช่ครับผมนะฮะ
นี่คือความดีของรถนะคะ ใช้ได้แบบสองระบบค่ะ
เราใช้ไฟฟ้าก็ได้แล้วก็ เราจะปั่นก็ได้นะครับเพราะมันมีที่ปั่นนะ
ค่ะค่ะปั่นก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรา
เราเสียบเดี๋ยวจะเสียบชาร์จแบตเหมือนมือถือนี่แหละครับ
ถ้าเราใช้แบตหมดนี้ถ้าได้จูงเนาะถ้าไม่ใช้แบบวิธีปั่นอีกเนี่ยถ้ามันถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ได้สองระบบ
ครับ เดี๋ยวพี่เสือจะลองขี่ดูนะฮะ
อันนี้ มันได้สองระบบ
ฝากแม่ดาถือกล้องให้พี่เสือด้วยนะครับ
ค่ะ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 
เดี๋ยวพี่เสือจะลองขี่ดูนะครับทุกท่านนะครับ นั่นนักเพียหนู โอเคโอเค
ไปค่ะ แม่ดา
จะลองขี่ดูนะ
ทายแม่นนะคะเสือนิ่งบอกว่าไม่ใช่ของเสือหรือเสือนิ่งเลยนะคะ เสือก็ไม่พูดไม่จานะคะหรือว่าเสือแอบรู้ก็ไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวเราจะขี่ไปทางนู้นนะ
ค่ะค่ะไปค่ะ ไปดูเสือ ขับรถกันนะคะนี่ค่ะ แม่ดาก็ดีใจด้วยนะคะ
ครับผม
อืม
ทูบ
ถือลูกถือ
เดี๋ยวทูบยังไม่หมดเหลือนิดเดียว
ถือมาเร็ว
เออคือขี่รถมอเตอร์ไซค์ของเรา
นี่นะคะนี่นะคะ โอ้เร็วเลยค่ะเร็วเลยอย่างเร็วเลยนะคะตามไม่ทันเลยค่ะ ตามไม่ทันแล้วค่ะเสือไปโน่นแล้วค่ะ เดี๋ยวรอกลับมานะคะ เสือเขาก็ใจดีค่ะน่ารัก นี่นะคะ นี่โอ้โห เหมาะเลยค่ะเหมาะเหมาะ
เหมาะนะ <laughs> เป็นสีที่ชอบอยู่พอดีนะครับ
เหมาะค่ะ ค่ะสีก็ถูก
สีถูกใจถูกโฉลกนะฮะ
ค่ะนี่
อ่าตรงนี้ซ้อนได้นะฮะตรงนี้ซ้อนได้นะครับ
เหมาะโอ้โห แล้ว
<laughs>
เสือมีสาวๆมานั่งข้างหลังหรือยังคะ
ยังนะฮะ ยังโสดอยู่ฮะ
โอ้
อันนี้รับเฉพาะเด็กอายุไม่เกินสิบขวบนะ
ขับไปที่กกอกนะคะนี่นี่นี่แม่ดาจะบอกให้
<laughs> ครับ
ขับไปที่กกอกแล้วก็ไปช้อนมาเลยค่ะมีสาวๆกกอกอยู่นะคะ
เดี๋ยวพี่เสือกลับมาใหม่นะฮะรอตรงนี้นะ
นี่ เดี๋ยวแม่ดาบอกให้เดี๋ยวแม่ดาบอกให้ก็ได้
เอ๊ะตรงนี้ไฟมันเปิดตรงไหนอะ
รอตรงนี้นะรอตรงนี้นะรอตรงนี้นะ
เดี๋ยวแม่ดาบอกให้ก็ได้
ครับ
เนี่ยไปเลยค่ะไปแล้วนะคะ นี่เสือ
อันนี้ก็เตรียมของไว้ก่อนนะคะเตรียมสี
นี่นะคะ ระหว่างรอเสือกลับมานะคะเราก็มาดูน้องแอนก่อนนะคะ นี่น้องแอน
จ้า
ไหว้ให้ เอฟ ซี ท่านไหนคะ
เออสองท่านค่ะ
สองท่านเนาะ
จ้านะคะ
นี่ก็คือไหว้แม่โสระพีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
หลังจากแม่โสระพีเงียบเหงานะคะแม่ดา
พี่สุรศักดิ์สวัสดีค่ะ
แม่โสระพีเงียบเหงามาหลายวันนะคะก็
พี่โดมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับจ้าสาธุค่ะ
นี่ก็คึกคักขึ้นแล้วนะคะนี่
ค่ะพี่เกียรติกมลสวัสดีอีกรอบหลังเสร็จงานนะคะข้าวหอมมอมแมมได้ทุกคนในช่องน้องแอนนะคะ
นี่นะคะ
จากพี่เกียรติกมลคนอีสานใต้ พี่วิภาวีนะคะสวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อ
นี่เสือมาแล้วนะคะ นี่อย่างเร็วเลยค่ะ
ฮัลโหล ยังอยู่กันไหมเนาะ
เสือแต่มือทูบไหม
ยังอยู่เนาะ
นะฮะ คือเราจะถ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ
เสือ แต่มือทูบมามัดให้เนาะมาลึกโม
แปดนาทีนะฮะ
อ่ะอันนี้ของใครหล่นเนาะนี่ ทอ
<laughs>
งค่ะทองค่ะทองทองทองใครหายเนาะ
สำหรับนะฮะใครที่สนใจนะฮะรถจักรยานไฟฟ้านะพี่เสือคิดว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการ ซื้อหามาใช้นะฮะ
เหมาะค่ะ
เพราะว่ามันสะดวกนะผมนะแล้วก็ใช้ง่ายนะครับ
เสือ
ครับผมครับผมนะฮะ
โมน
เวลาจะไปไหนมาไหนเนาะ
ใช่ไปไหนมาไหนก็สะดวกอย่างรุ่นนี้เห็นเขาบอกว่านะฮะชาร์จไฟสี่ชั่วโมงนะฮะขับได้ประมาณ
ก็จะได้ง่าย ค่ะ
อ่าสี่สิบกิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่จริงๆนะ
สาธุสาธุค่ะเดี๋ยวพี่แอนจะ ยกผลไม้จากฝั่งโน้นมาไว้ตรงนี้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ